กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Ameenx two Channel ซึ่งเราก็กลับมาในรายการโปรดของผมอีกแล้ว ซึ่งรายการนี้ก็ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากแล้วคือ รายการ React Skibidi Toilet อู้ซึ่งรายการนี้นะ มันก็กวาดยอดวิวคลิปเก่าของผมไปได้ โอเค แล้วที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผมไปดูกันเลย Let's go มาท่านผู้ชมมาดูกันเลย Let's meet กันว้าวอู้มีขึ้นเสียง อุ้ยครั้งนี้เขาลบกันเหรอวะท่านผู้ชม <laughs> เขาทะเลาะกันนะอู้เอ้ยเอ้ยตัวตัวอะไรนะโอ้โหโคตรเท่ท่านผู้ชมไอ้โคตรเท่เอ้าระเบิดกันเป็นผงเลย อือหือ ตึงอะไรอ้าวเอ้าเฮ้ยเชี่ยมองหน้าทำไมอุ้ยเฮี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 ยเอาวิ่งไปทำไมวิ่งไปทำไมโอ้โหอือหือผู้ชมถือกับว่าต้องแบบ อือหือไงต่อวะโอ้โหอือหืออือหือแทงแทงแทงตัวโอ้ลุมแทงนี่หว่าท่านผู้ชม อย่างฮะโอ้โหเอ็นเย้เจ๊เจ๊เจ๊โอ้โหนี่มัน Camera Woman เมื่อกี้ก็ Speak Speaker Woman อืมจะยิงใช่ปะเชี่ยเอ้าเอ้าอ๋อ ที วี Woman โอ้ยมาโคตรสาวๆเลยว่ะท่านผู้ชม อุบากันดะเอามาขึ้นมาขึ้นมาวีโวถ้วยจะว่าหรือเปล่าโอ้ยเชื่อเลยวะอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสัตว์อุบากันดะเหมือนกับที่ Cameraman กับ Speakerman ทำกันเลยไททันนะอือหือเฮ้ยเชี่ยกองทัพเอ้าเอาเอาเหี้ยนี่หนีสาวๆเหลี่ยมโอ้โหเอาแล้วกลัวอ๋อคือมาแอบในนี้เอามาแอบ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 จะรอดไปนั่นน่ะโอ้โหไม่รอดเอาชิบหายเออว้าวว้าวสาวๆก็วัดมาที่นี่เนาะโอ้โหเชี่ยตัวอะไรวะอ้ออ้าวอ้าวแสงสีฟ้าอ้า โอ้ยสัตว์โอ้โอ้โอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้เอ้ย กระตกไอเวน โอ้ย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  โอ้ย ไป นี่ใส่สีฟ้าต้องใส่แว่นออฟตัสแต่ไม่มีเออก็ส่งยางแบดไปเลย อืม เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับผม ผมเดาไว้นะว่าเมื่อกี้ผมเห็นเหมือนกับว่า แสงของใครบางคน แต่ผมเดานะน่าเป็น skibidi ตัว เฮ้ย หรือว่าจะเป็นไททันทีวีแมน เพราะว่าท่านผู้ชมจำตอนนี้ได้ไหมฟื้แป๊บนึงแป๊บนึง แป๊บนึงนะ นี่นะท่านผู้ชมตอนนี้นะก็คือ พวกมัน ได้ จัดการไปแล้วนะครับ ซึ่งถามว่าทำไม G-Man ยังอยู่หน้าตาแบบนั้นได้นะเพราะว่าไอตัวนั้น G-Man ตัวปลอมนะ เซ็งเลยผม โอ้โหดูดิ โดนลุมยับเลยว่ะ ไอพวกนั้นเลยโกรธเลยบ้าคลั่งมันก็เลยแบบเข้าไปใส่หน้าเลยนะ แล้วผมเดาว่าแสงสีฟ้าเป็นไททันเอ้ยสีขาวน่าเป็นไททันทีวีแมน แต่แสงของเขามันสีแดงไม่ใช่หรอวะ ก็นั่นแหละก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย